สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้เราจะมาทำนมโรงเรียนทอดให้ทุกคนทานกันค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่นมโรงเรียนนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง แล้วก็ไข่นะคะ ก่อนอื่นเราก็เอานมโรงเรียนผสมกับอ้อแป้งข้าวโพด เราลืมแป้งข้าวโพด นมโรงเรียนนะคะ ผสมกับแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อน นมโรงเรียนสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ หนึ่งกล่องพอดีแหละค่ะ ก็ใส่น้ำตาลไปด้วยสามช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปคน คนเสร็จก็ไปแช่เย็นค่ะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ อันนี้คือเราแช่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน แช่เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมไข่ค่ะ เราจะชุบไข่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปคลุกเกล็ดขนมปังนะคะ ก็เอาไข่หนึ่งใบนะคะ มาแล้วก็ตีเลยค่ะ ตีไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแกะถุงเกล็ดขนมปังนะคะ เราจะบอกว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน มันแบบ อื้อหือ กรอบนอกนุ่มในละมุนลิ้นมาก อันนี้เราก็จะแกะที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะมาตัดเป็นชิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดเลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นนะคะ พอตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปชุบกับไข่นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตั้งกระทะเลยค่ะ เราก็ใส่ไฟ โอ้ ใส่น้ำมัน <laughs> ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะใส่ไฟ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ให้พอร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ของเรานะคะ นมโรงเรียนที่เราทำเป็นก้อนไว้แล้วนะคะ มาชุบกับไข่นะคะ ทุกคน เนี่ยชุบไข่เสร็จแล้ว เราก็จะไปชุบเกล็ดขนมปังนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังประมาณนี้เลยค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังให้หนาๆนะคะ ทุกคน เผื่อเพราะว่าเวลาทอดแล้วนมโรงเรียนของเรามันจะเหลว เนื้อมันจะ เหลวนะคะ เรากลัวมันแตกทะลักออกมาค่ะ เราต้องชุบสองรอบไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ชุบอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปใส่เกล็ดขนมปังค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแตกนะคะ ทุกคน เนี่ย แล้วก็มาชุบกับเกล็ดขนมปังอีกรอบนึงค่ะ เราจะชุบให้มันหนาๆ เพื่อเพื่อมันที่จะได้เพื่อเอ่อเกล็ดขนมปังมันจะได้หุ้มนมโรงเรียนที่เรา ทำไว้แล้วนะคะ มันจะได้ไม่แตกในกระทะนะคะ ทุกคน ใช่ค่ะ ชุบประมาณนี้เลยค่ะ เราจะชุบแบบให้มันหนาๆนะทุกคน เนี่ยนะคะ ได้แล้วเราก็จะมาลงกระทะเลยค่ะ หย่อนลงกระทะใช้ไฟ อ่อนค่อน ไปทางกลางนะคะ โอ้โหข้าวผัดอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ เมื่อกี้มัวแต่ไปรับของหน้าบ้านมาค่ะทุกคนกลับมา นมโรงเรียนเราเกือบไหม้เลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ พอทอดเสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคนน่ากินไหมล่ะ จะบอกว่ากัดเข้าไปข้างในฟินมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ